เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมในเกม Minecraft นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ mod Onepiece V60 นั่นเองนะครับนี่เป็น mod เวอร์ชั่นใหม่เลยนะครับแล้วก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยนะครับแก้ปัญหานะครับบางคนที่บั๊กนะครับ skill นะครับเซปโป้เจปโป้หรือว่าเดอชมจันทร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูว่านะครับทุกคนเนี่ยติดบั๊กอะไรกันเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับก็คือเจ้าอาวุธนี่เลยนะครับเป็นอาวุธกิฟฟอนนะครับของหนวดของผมแดงนะครับแชงคูดนั่นเองนะครับซึ่งพอเรากดใช้ดาบเนี่ยถ้าเห็นว่ามันจะมี skill ขึ้นนะครับเห็นไหม Flying Slash นะครับแล้วก็คามูซาริ Red Hair คามูซารินะครับซึ่งโอ้โห มืดพอดีเลยนะครับเรามาลอง skill แรกกันนะครับเป็น Flying นี่นะครับเป็น Flying Slash นะครับก็คือ ปล่อยพลังคลื่น slash ออกไปนะครับ มืดเฉยเลยนะครับขอปรับเวลาแป๊บ นะครับอ่ะเราสามารถใช้ skill หนึ่งในการฟาดฟันศัตรูได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูความแรงกันนะครับเดี๋ยวลองทดสอบกับเจ้าพวกนาวีดูนะครับพวกทหารปกตินะครับพวกทหารกระจอกกระจอกงอกง่อยนะครับเดี๋ยวดูความแรงแล้วก็ระยะการโจมตีนะฮะ slash นี่นะครับโอ้โหผมฟาดต่ำลงไปหน่อยนะครับปุ๊บปุ๊บเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ ก็คือค่อนข้างแรงนะโหแรงแรงแรงจัดเลยนะครับแล้วก็ skill ต่อไปนะครับจะเป็นคามูซาริ โอ้โห อันนี้แรงกว่านะครับท่านี้บอกเลยว่าไปสวรรค์เลยนะครับไปเกิดใหม่ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับท่าคามูซารินะครับแล้วก็ผมขอลองทดสอบกับพวก marine ที่เป็นบอสหน่อยได้ไหมอย่างเช่นนี่ marine ตัวนี้เลยนะครับพลเรือโทใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้ว่าเจ้าตัวนี้เรียกว่าอะไรก็บอกผมทีนะครับพลเรือโทปะ ไม่ใช่พลเรือเอกก็คงจะเป็นพลเรือโทหรือเปล่านะครับ โอเคไม่รู้ใช่ไม่ใช่นะครับแต่มาลอง คามูซาริอีกสักรอบหนึ่งนะครับปุ้ม อุ้ย โอ้โหกราบเป็นหน้ากองเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่ นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาลอง skill ต่อไปนะครับของดาบตัวนี้นะครับอ๋อวิธีการเปลี่ยน skill ให้ทุกคนกดย่อ1ครั้งนะครับกดย่อ1ครั้งแล้วมันจะเป็นการเปลี่ยน skill นะครับ skill นี้จะเป็น Red Hair คามูซารินะครับ กดค้างนะครับปล่อยปุ้มอุ้ย ท่าอย่างเท่นะครับดูท่าดูท่า นะครับท่า bug หรือเปล่าเนี่ยนะครับ bug หรือเปล่า ขอลองอีกทีนึงนะ ฮึบ นะครับนี่เป็นท่าที่หนวดไม่ใช่ผมแดงนะครับใช้ตอนที่โจมตีกับเรานะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ skill ของแชงได้ 100% แล้วนะครับ skill ในเกมนะครับไม่ใช่ skill ในจริงๆในการ์ตูนนะครับไม่ใช่นะครับขอลองอีกทีหนึ่งนะฮึบนี่แน่นะครับโอ้ถ้าลองกับตัวละครจริงๆ damage คงจะแรงเวอร์น่าดูนะครับต่อไปเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่อัปเดตเข้ามานะครับโอ้โหของเพียบเลยนะครับ ของเพียบเลยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นมุราคุโมกิรินะครับเป็นอาวุธของหนวดขาวนะครับของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับอุ้ย เดี๋ยวนะครับเพิ่ง spoil ท่านี้สินะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ combo slash ดูนะครับก็จะเป็นการที่ ตัวละครของเราจะฟันเป็น combo นะครับ1 2 3 4นะครับ1 2 3 4อ่ะผมลืมบอกไปนะครับว่าไอ้เจ้า skill คามูซาริเนี่ยคือ skill ที่2กับ skill ที่3เนี่ยนะครับ skill เนี้ยเป็น skill ที่สามารถใช้ได้ปกตินะครับแต่ถ้าเป็น skill ที่2เนี่ยหรือ skill ที่3เนี่ยทุกคนจะต้องเปิดฮาคิควบคู่ไปด้วยนะครับวิธีการเปิดฮาคิทำยังไงใช่ไหมทุกคนให้กดย่อ1ครั้งนะครับตรงแถบสุดท้ายนะครับกดย่ออีก1ครั้งจะเป็นรูปบัตรฮาคิเห็นไหมครับทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วให้ดูคำว่า change ก่อนนะครับ change ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฮาคิที่เรามีนะครับคือถ้าเกิดว่าทุกคนเลเวลประมาณ60ผมไม่รู้เท่าไหร่นะประมาณ 50-40 แล้วกันเราก็จะได้พลังฮาคิมาเรื่อยๆนะครับก็ใช้สมุดจากที่มัน drop จากตัวละครพวกนี้นะครับนี่สมุดฮาคิก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นฮาคิแบบหลายๆแบบนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ฮาคิสมุดฮาคิมีหลายแบบนะครับยิ่งกดใช้เนี่ยฮาคิก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ เป็นการกดใช้ฮาคินะครับเพื่อใช้ skill นั่นเองนะครับอ่ะกลับมาที่อาวุธต่อนะครับนี่ เมื่อเรากดใช้ฮาคินะครับแล้วกดมาที่ Sweep Slash นะครับกดย่อหนึ่งทีมันจะกลายเป็น skill นี่นะครับปล่อยคลื่นกระแทกนะครับ ซัดพวกทหารเนี่ยลอยลิ่วเลยนะครับขออีกทีนึงนะ ขออีกทีนึงนะโอ้โหอาวุธโอ้โหโคตรโกงนะครับบอกเลยถ้าจัดการ4จักรพรรดิได้ตั้งแต่คนแรกๆเนี่ยค่อนข้างเกรียนนะครับค่อนข้างเกรียนเลยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเดี๋ยวขออัญเชิญเพิ่มนะฮะขออัญเชิญเขาเรียกว่าอะไรกระสอบทรายเพิ่มนะครับกระสอบทรายเพิ่มต่อไปนะครับจะเป็น Conqueror นะครับ Strike นะครับมาดูกันว่า Conqueror Strike เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะมาลองท่านี้นะครับนี่เป็นการชาร์จโอ้โหท่าเอฟเฟกต์ชาร์จอย่างเท่นะครับ บุ้งนะครับโอ้โหเห็นปะเห็นปะเห็นปะ ท่านี้นะครับเป็นท่าเหมือนในอนิเมะเลยนะครับโอ้โหท่านี้ค่อนข้างแรงนะบอกเลยสะใจนะครับท่านี้สะใจขออีกทีนึงนะ ขออีก ทีนึงโอ้โห บอกเลยใครโดนท่านี้ไปนะครับมีสิทธิ์หลับได้นะครับโอ้โห ไอเทมอะไรไม่รู้ กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะและแน่นอนเลยนะครับว่าถ้าทุกคนจะได้อาวุธที่ชื่อว่า มูราคุโมกิริเนี่ยอาวุธตัวนี้นะครับทุกคนจะต้องจัดการผล จัดการเอ็ดเวิร์ดนิวเกตเพื่อได้ผลปีศาจตัวนี้มานะครับนี่ผลนี้เลยนะครับผลนี้เนี่ยเมื่อเรากดใช้ไปนะครับมันจะมี skill ที่ชื่อว่า มูราคุโมกิริกูรากูรานะครับก็คือจะเป็นการใช้คลื่นพลังเนี่ยรวมไปด้วยกับอาวุธนั่นเองนะครับเป็นการผสานอาวุธของเรานะครับซึ่งทุกคนเนี่ยนะครับ พอกดดูนะครับทุกคนจะกดเรียก skill โดยการกดย่อ1ครั้งให้มันเป็นรูปผลปีศาจนะครับมันจะโชว์ว่าเรากินผลปีศาจอะไรเข้าไป และสำหรับใครที่เล่นนะครับผลปีศาจเนี่ยเริ่มแรกมันจะมีแค่2 skill นี้นะครับถ้าอยากอัพ skill ต้องกดใช้ skill 2อันนี้เรื่อยๆนะครับใช้กับตัวละครนะโจมตีแล้วก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อทุกคนได้ skill ตัวนี้มาแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาเลือกติ๊กนะครับมันก็จะสามารถได้ skill ตัวนี้มานั่นเองนะครับและ skill ตัวนี้เมื่อเรากด combo slash ท่าแรกนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับก็คือปล่อยคลื่นพลังสั่นสะเทือนนะครับ ควบคู่ไปกับ combo set ไปเลยอย่างนี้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 เลยทีเดียวหลับนะครับทีเดียวหลับทีเดียวหลับว้าวมาเกิดเป็นลูกมือของพี่เหรอน้องนะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น Sweep Slash นะครับเมื่อรวมกันแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีคลื่นพลังมาด้วยนะครับก็คือ damage จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอ้โหไกลด้วยนะครับและปิดท้ายด้วย skill พระเอกนะครับเป็น Conqueror Strike นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า ท่านี้จะเป็นยังไง บุ้งโอ้โห กระบาลแยกนะครับกระบาลแยก ค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงก็ประมาณนี้สำหรับอาวุธ2ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่อย่างเท่นะครับต่อไป นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ skill ของตัวละครที่ทุกคนอาจจะงงเอ้ยพี่มันใช้ยังไงนะครับมันไม่สามารถใช้ การเดินชมจันทร์ได้นะครับ เมื่อทุกคนใช้หนังสือตัวนี้นะครับหนังสือตัวนี้มีชื่อว่า Basic of Rokushiki นะครับซึ่งมันก็จะได้จากเจ้าพลเรือโทที่ผมโจมตีไปนั่นแหละนะครับเมื่อเรากดใช้ level up ขึ้นเรื่อยๆนะครับครบ50เล่มเนี่ยทุกคนจะสามารถใช้พลังได้นะครับให้ทุกคนกดย่อ1ทีนะครับให้เป็นรูปสมุดแบบนี้นะครับ ทุกคนจะสามารถใช้ skill ตรงนี้ได้นะครับเป็นโรคุชิกิ โรคุชิกิตรงนี้ทุกคนกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีเห็นไหม โรคุชิกิโซลุนะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะทำให้เราเปิดใช้พลังเห็นไหมด้านบนมุมซ้ายนะครับเราจะวิ่งเร็วขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมพุ่งเดี๋ยวนะ ผมขอปิดเป็น Survival ก่อนนะครับ มันจะพุ่งเร็วมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ นี่แฮมใช้ skill ได้เลยนะครับเห็นไหมใช้ skill ได้เลยปึ๊บปึ๊บโดยที่เราไม่ต้องเปลืองช่องอะไรเลยนะครับไม่ต้องเปลืองช่อง skill ใส่นะเฮ้ย หลบหลบหลีกหลบหลีกเดี๋ยวเดี๋ยวขอโจมตีก่อนโจมตีเจ้า นี่นอนี่ไงเอาว้าวปันไหลแล้วไงไปโดนจินเบด้วยนะครับวิ่งดีกว่านะครับฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบหลบโยกหลบมานะครับก็ประมาณนี้ต่อไปนะครับก็ทุกคนสามารถใช้ skill นี่เป็นโลคุชิกิคามินะครับเป็นการหลบหลีก skill นะครับก็คืออ่านเลยผมลองให้มันโจมตีดูสิเห็นไหม มันจะบวกกับพลังหลบหลีกเห็นไหมมันโจมตีผมมีโอกาสโจมตีแล้วก็มีโอกาสหลบได้เห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นค่า skill เราเปิดไว้ตลอดได้เลยนะครับแล้วก็เป็นโลคุชิกิอันนี้จะเป็นเดินชมจันทร์นะฮะเดินชมจันทร์เห็นไหมก็ใช้ได้ปกติไม่มี bug นะครับทุกคนต้องค่อยๆกดไปทีละ skill หรือถ้าใคร bug นะครับก็ให้ปิด skill บางอันไปอย่างเช่นผมปิดอันแรกแล้วก็ใช้แค่เดินชมจันทร์ก็ได้จะได้ไม่ bug นะครับสำหรับใครที่บั bug นะ โอเคก็ประมาณนี้ skill อื่นก็กดใช้ได้เลยนะครับกดใช้ได้เลยก็ประมาณนี้แล้วกันเห็นไหมกดย่อก็เป็นท่าบล็อกโจมตีนะครับก็ประมาณนี้เห็นไหมตัวละครเราจะค่อนข้างเก่งมากขึ้นเห็นไหมครับโอ้โหป้องกันสถานะก็ ประมาณนี้เลยนะครับดาวโอ้โห HP ผมไม่ลดเลยนะเดี๋ยวผมปล่อยให้มันโจมตี ไม่ลดเลยนะครับ เฮ้ย เก่งโกงเกินนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับ add-on นะครับเวอร์ชั่น 50 นะครับก็ประมาณนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องเราคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ